ผมยอมถีบจักรยานมากกว่า 10 กิโลเพื่อไปชวนสาวคนนี้ออกเดทและยานพาหนะของผมคือจักรยานคุณลุง คือวันนี้ผมตื่นมาด้วยความเหงาใจนะครับ ดูซีรีส์คนรักกันนะครับ ก็
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
อยากมีสาวนะครับเลยคิดแผนแผนหนึ่งมาได้นะ คือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบผู้ชายที่พยายามอยู่แล้วนะครับ ผมก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุดสิ่งที่ผมคิดได้ในหัวนะครับก็คือจะชวนเขาออกเดทนะแต่ถ้าเราพิมพ์แชทไปก็ดูเป็นการไม่พยายาม เราต้องเขียนด้วยมือของเราเอง เรียบร้อยในที่สุดผมก็เขียนเสร็จแล้วดูดิผมรักผู้ติดตามทุกคนนะให้ดูเลยว่าผมเขียนว่าอะไรถ้าดูแบบนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์นะมันต้องใส่จดหมายเป็นแบบ feel จดหมายรักอะไรงี้ เพิ่มความโรแมนติกเข้าไปอีกด้วยการใส่หัวใจก่อนที่เขาจะเปิดซองก็จะเห็นอะไรแบบนี้ ระยะทางจากบ้านผมไปหาสาวเนี่ยก็จะประมาณ 10 กิโล ถ้าขี่มอไซค์ก็จะประมาณ 15 นาที ถ้าขี่มอไซค์ไปสาวก็จะไม่เห็นความพยายามนะครับ ดูแดดร้อนขนาดนี้ มันต้องจักรยานปู่คันนี้ที่ไม่มีเกียร์แล้วล้อก็อย่างน้อย นี่แหละครับผู้หญิงเขาชอบคนที่พยายาม เราต้องพยายามให้ถึงที่สุด สิ่งที่ผมเอาไปก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือหัวใจของเรานั่นเอง แต่อย่าลืมจดหมายรักของเราก็ต้องเอาไปด้วย ก่อนจะไปนะครับมาจับหัวเต้าหู้ก่อนเอาฤกษ์เอาชัย ไปพร้อมกับนันยางคู่ใจของผมเริ่มออกเดินทางกันที่ 10โมง6ไปครับลุยกันเลย คือปั่นครั้งนี้นะครับผมพยายามสุดๆนะพอนักกล้ามอย่างเรานะครับเขาไม่ cardio อยู่แล้ว เล่นแต่ weight จนหายใจไม่ทันแล้วตอนนี้มาครับ POV การปั่นให้เพื่อนๆดูนะครับคือตอนแรกๆเนี่ยปั่นสนุกเลย งานนี้หวานหมูไม่เห็นยากเลย แต่พอปั่นไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลย พอขึ้นทางเนิน โชคดีที่ผมได้จอดพักสักแป๊บหนึ่งและปัญหาหนึ่งที่ผมเจอนะครับผมเพิ่ง leg day ไปเมื่อวานปวดขาเลย แต่ก็ต้องปั่นต่อไป ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผู้หญิงเนี่ยชอบผู้ชายที่พยายามอยู่แล้วจำคำคมนี้ไว้นะครับคนที่ใช่ยังไงก็ต้องพยายามปั่นไปเรื่อยๆทำหน้าหล่อไว้นะครับสาวจะได้ชอบปั่นไป 20 นาทีนะครับเกือบตุยแล้วตอนนี้โคตรปวดขาแต่การปั่นจักรยานครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้ว่าทุกวันที่ผมผ่านทางด้วยการขับรถเนี่ยผมมองข้ามธรรมชาติที่สวยงามไปทำให้ผมรู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องเร่งรีบก็ได้ เพราะเราอาจจะได้เห็นสิ่งสวยงามระหว่างทางในวันที่เราเดินช้าปั่นไปเรื่อยผมเกือบโดนหมากัดด้วยแต่ผมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูหรอกเดี๋ยวคนตลก ในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับ ดูเวลาที่ผมใช้ไปทั้งหมดนะครับ 50 นาที ให้ตายเถอะต้องพูดถึงขาผมนะครับแหลกสลายแล้ว พอผมได้เจอสาวนะครับผมก็เลยเปิดจดหมายรักให้ดูเลยใส่จะเห็นใจในความพยายามของผมนะครับดูเต้นเลย ผมเลยบอกว่ามาซ้อนท้ายเลย เอ้าไม่มีนี่หว่า ผมเลยบอกว่าเดินตามมาแล้วกัน เดินแบบกอดคอไปด้วย ไม่นานแต่นานมากก็ถึงร้านข้าวแล้วพออาหารมาผมเลยเลือกที่จะป้อนไปหนึ่งคำ ดูท่าทางจะติดเบ็ดผมแล้ว ผมเลยบอกว่ามาป้อนผมหน่อยแล้วกัน สวยถือว่าเป็นไปตามแผนเลย จัดไปหนึ่งคำทุกคนว่าสาวคนนี้ชอบคนที่พยายามแบบผมไหม